เวลามานั่งในห้องนี้นะครับ เรา เอ่อ อย่างแรกคือคนหน้าเดิม นะฮะคือคนสอนคือหน้าเดิมคือหน้าผมผมไม่ได้ไปทำหน้ามานะฮะก็คือหน้าเดิมหนึ่งนะครับสองคือว่า เนื้อหา ก็นั่นแต่พี่น้องฟังดีนะครับ ผมเนี่ยเคยไป เคยไปทำเรื่องลงทุนช่วงหนึ่งนะฮะแล้วก็ ไปดูเรื่องเรื่องเก็งกำไร มันมันเป็นเนื้อหาวิชาที่แปลกมากเลยว่าผมตั้งใจฟังมากๆเลย ซับซ้อนมากเลยนะฮะ Money Management ดูแท่งเทียนอะไรนี้นะฮะ ผมนี่นะครับทุ่มเทในการตั้งใจฟังมากเลย แล้วเขาบอกว่าคนส่วนมากนะครับที่อยู่ใน โลกนี้นะครับ คนส่วนมากนี้นะครับที่เข้าไปเรียนห้องเรียนนี้นะครับ ทราบดูไหมฮะว่าคนที่ลงทุนในตลาดทุนเนี่ยจะเจ๊ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ๊งเลยนะฮะแต่ว่าจริงๆในความเป็นจริงก็คือว่า คนส่วนมากเนี่ยมีข้อผิดพลาดข้อหนึ่งเขาเรียกว่า classroom fallacy หรือการนั่งเรียนในห้องเรียนเข้าใจแค่นิดหน่อย สมมุตินะครับพี่น้องนั่งในห้องนี้นะครับสมมุติว่านั่งแล้วก็เล่นกันคุยกันนี่นะครับ พี่น้องจะจะมีสิ่งหนึ่งก็คือว่า classroom fallacy อย่างแรกนะครับถ้าเรียนเรื่องนี้ไปปุ๊บนี่นะครับพอมีหัวข้อใกล้ๆกันมาเนี่ยนะครับพอเรียนอีกนะครับก็จะอยู่ในโหมดเลยไหมฮะรู้แล้ว เรื่องแรกนะฮะเรื่องที่สองก็คือว่า รู้แต่รู้ไม่จริง คนรู้ไม่จริงไปลงในตลาดทุนก็เลยเจ๊งไง มันก็เลยมีแค่คนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถทำกำไรจากตลาดทุนได้เพราะว่าตั้งใจฟัง แล้วแปลกมากเลยเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับผลกำไรในชีวิตนี่นะครับโอ้ผมตั้งใจฟังคอร์สผมซื้อคอร์สมาเป็นหมื่นเลยนะฮะผมก็นั่งฟังวิดีโอเขาอย่างละเอียดถี่ถ้วนจดอีกต่างหากมาพลอตกราฟอะไรอย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายมันก็เลิกไปพระเจ้าไม่ได้เรียกนะครับแต่ก็ทำให้เข้าใจคนที่ลงทุนมากขึ้นแต่ประเด็นก็คือว่าพระวจนะก็เหมือนกัน มันมันไม่สำคัญมันมันทำไมคนเรียนเหมือนกันแล้วมันมันได้ต่างกันเพราะอะไรไหมฮะเพราะว่า classroom fallacy ไงท่านไม่ได้เข้าใจจริงๆหนึ่ง สองบางทีท่านอาจจะฟังแล้วก็เกิดความเคยชินเพราะว่า เจอผมบ่อยหรือว่าแต่จริงๆในความเป็นจริงนี่นะครับถ้าพระวิญญาณตรัสผ่านนี่นะครับมันเป็นเนื้อหาที่จำเป็นสำหรับชีวิตของท่าน ถามจริงนะครับผู้ช่วยที่ดีๆนะครับพยายามจะให้คำแนะนำท่านตลอดเวลาเพื่อให้ท่านไปให้ถูกทางจริงไหมแล้วแน่นอนพระเจ้าใช้บุคคลในการพูดพระวจนะเพื่อจะทำให้บางอย่างเนี่ยมันเกิดในชีวิตของท่านเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าพี่น้องรับพระวจนะด้วยใจยินดีนี่นะครับอาจจะพลิกชีวิตไปเลยก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสติปัญญาของมนุษย์บางทีอาจจะมีถ้อยคำบางอย่างที่พระเจ้าต้องการบอกท่านบางเรื่องพระองค์เนี่ยเหมือนกับท่านนั่งแท็กซี่ไปมันรถมันวิ่งไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามบอกท่านให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ครั้งนี้อาจจะบอกให้เลี้ยวซ้ายแต่เผอิญท่านเนี่ยไม่ตั้งใจฟังคนที่บอกทาง สุดท้ายก็หลงทางไปอีกสามวัน แล้วก็มีปัญหาบอกว่าทำไมมันไม่ถึงเป้าหมายสักทีทำไมไม่ได้พักสักทีทำไมสิ่งที่ตั้งใจมันไม่เป็นสักทีเพราะไงไหมฮะเพราะท่านไม่ได้ตั้งใจ ฟังคำแนะนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผ่านทางพระวจนะพระเจ้านะครับก็เลยหนุนน้ำใจว่าอยากให้พี่น้องเอ่อฟังด้วยด้วยคือคงไม่ได้ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับเนื้อหามันก็เป็นเนื้อหาพระวจนะนี่แหละแต่ว่าลองลองลองฟังจริงว่าพระวิญญาณจะแนะนำท่านยังไงในเรื่องเหล่านี้นะครับวันนี้มาในหัวข้อที่ชื่อว่าคนที่พระเจ้าชื่นใจนะครับในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่หนึ่งข้อที่สองนะครับบอกว่าเราขอบคุณพระเจ้าเพราะท่านทั้งหลายเสมอและเมื่ออธิษฐานก็เอ่ยถึงชื่อท่านนะครับพี่น้องเคยรู้สึก นึกถึงใครแล้วรู้สึกขอบคุณไหมฮะ เคยไหมฮะ ถ้านึกถึงคนนี้นะโอ้โหมันมีแต่คำขอบคุณไปหมดเลยผมรู้สึกว่านึกถึงคนนี้คนนี้ช่วยผมเยอะมากเลยคนนี้ดีกับผมมากๆเลยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกเหมือนกันว่าเปาโลเนี่ยบอกว่าเวลาเขานึกถึง christian ที่เมืองเทสะโลนิกานี่นะครับเขาเนี่ยมีความรู้สึกขอบคุณพระเจ้าอย่างมากเลย นะครับในความเป็นจริงนี้นะครับคนในชีวิตเรานี่นะครับมักจะมีคนสองประเภทเสมอ พี่น้องเอาเอาความเป็นจริงนะครับ christian หลายคนเนี่ยที่มาเชื่อพระเจ้าเนี่ยนะครับคิดว่าศาสนาคริสต์ต้องมีแต่คนดีๆ นะครับเอาแต่ความเป็นจริงนะครับถ้าท่านเป็น christian นานพอนะครับท่านจะรู้ว่ามีคนไม่ดีด้วย มีคนไม่น่ารักเลยนะครับ หรือบางทีศิษยาภิบาลจะมีพื้นที่ไม่น่ารักก็มีนะครับหมายว่าไงครับคนส่วนมากนะครับจะผิดหวังในความสัมพันธ์ แล้วก็เจ็บปวดแล้วก็เก็บความทรยศเอาไว้เช่นบางคนโดนหย่าร้างบางคนโดนทรยศเรื่องธุรกิจบางคนโดนสิ่งต่างๆมากมายนะครับแล้วหลายครั้งนี้นะครับคนส่วนมากเนี่ยมักจะโฟกัสในบาดแผลตัวเองมากกว่า จะรู้สึกขอบคุณพระเจ้าในคนดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มักจะมีคนกลุ่มเล็กๆเสมอนะครับที่ทำให้ท่านบาดเจ็บ อยู่ดีนะครับเอ่อ อะไรนะฮะอาจจะแบบไปไปเอ่อ มีแต่คนชมว่าเอ่อทีมนมัสการเด็กที่เพิ่งขึ้นมาร้องใหม่นี่ร้องดีทุกคนเลยนะครับ แองจี้คอตนี่ตีคาคองก็ยอดเยี่ยมนี้นะครับอยู่ดีมีตะลุงคนหนึ่งมานะครับแล้วก็มาบอกว่าเออก็ร้องก็ อะไรเงี้ยมาวิจารณ์อะไรแล้วนี่นะครับอาจจะมีแค่คนเดียวจากทั้งโบสถ์สามร้อยคนที่ไม่ชมนี่นะครับแต่หลายครั้งนี่นะครับเรามักจะไปโฟกัสคนเหล่านี้ พี่น้องว่าจริงไหมฮะ คิดว่าเด็กๆร้องดีไหมฮะ ว่าดีมากเลยนะฮะตีขาวคองอะไรก็ดีดียอดเยี่ยมมากๆเลยแต่หลายครั้งนะครับพี่น้องจำเอาไว้นะครับจะมีคนที่ไม่น่ารัก จะมีคนที่ไม่หนุนน้ำใจท่านจะมีคนที่ เหมือนหลุดมาจากละครไทยนะครับเป็นตัวร้ายแล้วก็ตัวร้ายนี่มันจะคิดไม่ได้จนกว่าจะจบ จบตอนท้ายฮะหรือไม่ก็ตายไปเลยนะครับคนเหล่านี้นะครับจะทำให้เกิดความเจ็บปวดแต่ผมอยากหนุนน้ำใจว่าตอนนี้เปาโลนะครับไม่ได้โฟกัสคนเหล่านั้น คนบางคนนี้นะครับไม่น่ารักเอาจริงๆนะครับเปาโลเนี่ยพอคิดถึงผู้เชื่อที่เมืองเทสะโลนิกานะครับก็ล้นไปด้วยคำขอบคุณนะครับเพราะว่าชาวเมืองเทสะโลนิกานะครับโดนข่มเหงหนักมาก อดทนในความยากลำบากด้วยกันเข้มแข็งด้วยกันรับแรงกดดันที่ไม่ควรจะรับได้นะครับรับใช้ด้วยกันสุดท้ายเปาโลเนี่ยก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพวกเขาจริงๆนะครับคำว่า เราขอบคุณนะครับใช้คำว่า we แปลว่าเปาโลเนี่ยไม่ได้บอกว่าเปาโลขอบคุณคนเดียวนะครับทั้งเปาโลศิลาทิโมธีนะครับทีมของเปาโลเนี่ยมีใจขอบคุณ christian เมืองเทสโลนิกาจริงๆนะครับ เปาโลเนี่ยได้รับการหนุนน้ำใจอย่างมากนะครับจากความเชื่อและแบบอย่างของผู้เชื่อในเทสโลนิกานะครับ คำว่าขอบคุณตรงนี้เนี่ยเป็นภาพเหมือนกับอะไรครับเช่น เอ่ออยู่ดีนะครับก็ได้รางวัลอะไรสักอย่างไปงานอีเวนต์สักอย่างแล้วก็เหมือนกับที่พี่เล่าให้ฟังว่าได้ทีได้ตู้เย็นกลับบ้านมานะครับโอ้มันดีจริงๆทำไมที่นี่ใจกว้างขวางทำไมนั่นจริงใช้คำว่ายูคาริสทอสที่แปลว่า ภาพของคนที่พอใจชื่นชมขอบคุณมากๆจากส่วนลึกนะครับจากพระพรที่หลั่งไหลออกมาจากใจข้างใน นะครับหมายว่าไงครับคำว่ายูคาริสทอสนี่นะครับแปลว่าเป็นการใจขอบคุณแบบล้นไหลออกมาเคยเห็นไหมขอบคุณมากเลยพี่ขอบคุณมากวันนั้นนะครับรถรถตู้นะครับไปยางแตกตรงหน้ากู้ภัยจังหวัดน่าน นะครับแตกตรงนั้นพอดีเลยนะครับ เพราะยางเพิ่งซื้อรถมือสองมาแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนมันก็เลยแตกนะครับโอ้ตะปูนี่ไม่ได้เป็นตูดตำนะฮะหัวตำเข้าไปนะครับแตกสนิท จอดตรงนั้นเลยนะครับแล้วพอเราก็เดินเข้าไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยจังหวัดน่านเนี่ยนะครับทราบไหมฮะแค่เปลี่ยนยางเส้นเดียวนี่นะครับมีรถเคยเห็นรถรถกันทางทางด่วนไหมฮะที่มีไฟขึ้น แทงขึ้นข้างบนแล้วก็มีมีมีแบนเนอร์ใหญ่ๆฮะ แล้วก็มีคนมาช่วยผมเปลี่ยนยางรถยนต์ถึงสิบห้าคนผมนี่นะครับไม่รู้จะทำอะไรยกเว้นยืนเฉยๆนะครับมาเปลี่ยนโอ้โหยางแบบเปลี่ยนแบบเต็มที่มากเลยนะครับแล้วพวกเขานี่นะครับก็เรียกคนโอ้โหลุมรถผมเต็มไปหมดเลยนะครับมีรถกันไม่ให้รถมาโอ้โหมันยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับแค่ยางแตกเฉยๆเองนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญเนี่ยพอเลิกเสร็จนะเขาไม่เอาตังค์เลยสักบาทเลยนะครับผมเนี่ยก็เกิดใจขอบพระคุณเขามากๆเลยขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วยผมมีน้ำใจมากๆเลยมันเกิดใจขอบคุณจากสิ่งดีที่เขาทำให้เราโดยที่ไม่คิดมูลค่าจริงๆนะครับ สิ่งนี้เป็นท่าทีที่เปาโลมีต่อคนที่เป็นเมืองเทสโลนิกานะครับไม่ต้องพยายามขอบคุณมันขอบคุณมาจากใจอ่ะ ใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักนี่นะครับผมก็เป็นแค่เขยเมืองน่านนี่นะครับไม่ไม่รู้จักก็มาช่วยผมเต็มไปหมดเลยผมรู้สึกมีใจขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะครับเป็นความยินดีแบบที่ปิดไว้ไม่ได้ต้องขอบคุณผมขอบคุณเขาไม่รู้กี่ทีนะครับมีใจแห่งการขอบคุณนะครับเปาโลเนี่ยหลายครั้งเนี่ยครับการขอบคุณแบบฝืนๆมีนะฮะ เราสัมผัสกันได้บางบางเรื่องนี้นะครับบางทีเป็นขอบคุณแบบแกนๆขอบคุณแบบต้องขอบคุณขอบคุณแบบต้องอวยพร แต่การขอบคุณแบบนี้มันเป็นการขอบคุณมาจากความรู้สึกข้างในจริงๆว่ามันขอบคุณคนเหล่านี้นะครับอืมเปาโลเนี่ยเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆกับ christian เมืองชาวเทสโลนิกานะครับ คำว่าท่านทั้งหลายนะครับที่บอกว่าขอบคุณท่านทั้งหลายเนี่ยมาจากคำว่าแพนตันที่แปลว่าไม่ได้ขอบคุณแค่บางคนในเมืองนะครับขอบคุณทุกคนเลยแปลว่า christian ทั้งเมืองเทสโลนิกานะครับเป็นคนที่น่าขอบพระคุณ นะครับอืมคนทั้งหมดในเมืองเทสโลนิกานะครับฉายแสงของความเป็น christian ออกมาอย่างชัดเจน ทำให้ผู้นำอย่างเปาโลนะครับมีใจขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคนเหล่านี้จริงๆ พี่น้องฟังดีนะครับวันนี้ท่านเลือกเป็น christian ได้สองประเภท เป็น christian ที่ทำให้ผู้นำของท่านหรือว่าคนทั่วๆไปนะครับรู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของท่าน กับเป็น christian ที่สร้างปัญหาตลอดเวลาให้กับคนอื่น ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่สิบถึงสิบสองเนี่ยนะครับบอกว่าเปาโลเนี่ยก็ขอบคุณโครินธ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาเพียบเลยนะครับข้าพเจ้าวิงวอนพระเยซูนะครับขอให้ท่านเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความคิดและการตัดสินอย่างเดียวกันพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าคนในครอบครัวนางเคโลอาได้มีการทุ่มเถียงระหว่างท่าน บอกบอกว่าเป็นศิษย์เปาโลศิษย์อปอลโลศิษย์เคฟาสศิษย์พระคริสต์ หรือว่าอยู่ในโบสถ์ศิษย์อาจารย์คมเอกศิษย์ อาจารย์บิ๊กศิษย์อะไรอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องการทุ่มเถียงกันนั่นเอง christian เนื้อหนังในเมืองโครินธ์นี่นะครับเป็น christian ที่ไม่มีใครอยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตเขาเท่าไหร่ต้องพยายามขุดออกมาเพื่อจะขอบคุณคนเหล่านี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่สร้างปัญหามากมายเป็น christian ที่ไม่อยู่ในร่องในรอย นะครับเป็น christian ที่หักพันธสัญญาง่ายๆเป็น christian ที่พอมองไปนะไม่รู้จะขอบคุณเลยสำหรับชีวิตของเขาพี่น้องเคยเป็นอย่างนี้ไหมพี่น้องเคยเห็นใครไหมว่าคนนี้ ไม่อยากเจอเลยอะไปโบสถ์ไม่อยากเจอคนนี้เลยเคยไหมฮะ คนนี้เนี่ยมาทีไรก็ต้องมาทักฉันมาอ้วน มาสนใจว่าฉันจะผอมฉันจะอ้วนฉันจะอ้วนฉันจะผอมนี่นะครับหรือว่าชีวิตส่วนตัวนี่นะครับอีกแล้วมีข่าวมาอีกแล้วว่าคนนี้ไปทำเรื่องใหม่บางเรื่องอีกแล้วเป็น christian ที่เป็น christian ที่ไม่ไม่น่าขอบคุณเลย เคยไหมฮะ แต่ผมเชื่อว่าที่นี่ไม่มีนะฮะ แล้วก็ถ้าถ้าถ้ามีเราก็เปลี่ยนได้นะฮะ <laughs> แต่ว่าประเด็นก็คือว่าไงฮะเวลาพี่น้องพี่น้องเอาจริงนะครับพระคัมภีร์เนี่ยเวลาเขาคัดคนขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนที่คัดคนมาแจกข้าวนะครับแทนอัครทูตเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าจงเลือกคนที่มีอะไรฮะ ชื่อเสียงดีและประกอบด้วยพระวิญญาณ คำถามก็คือว่า ในโบสถ์นี่นะครับท่านมีชื่อเสียงเรื่องอะไร มีชื่อเสียงเรื่องไปหลีผู้หญิงหรือเปล่า โด่งดังมากเลยถ้าพูดถึงคนนี้นะครับคนนี้เป็นชอบหลีผู้หญิงควบคุมตัวเองไม่ได้ หรือว่ามีชื่อเสียงเรื่องการทำงานไม่เรียบร้อยหรือเปล่า หรือมีชื่อเสียงเรื่องอะไรฮะเรื่องการนินทาหรือเปล่า หรือมีชื่อเสียงเรื่องการเหวี่ยงหรือเปล่า เราเป็น christian แบบไหนเรามีชื่อเสียงแบบไหนในโบสถ์ พี่น้องว่าจริงไหมแต่วันนี้นะครับ now on นี้นะครับท่านเลือกที่จะเลิกเป็นตัวร้ายในละครได้ อะไรไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะไรไม่ดีก็คือไม่ดีพี่น้องจริงไหมฮะ หรือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องของการตรงต่อเวลามีชื่อเสียงในเรื่องของการที่เป็นคนที่ทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าหรือว่าท่านมีชื่อเสียงของการไปไปมามา คนนี้มาไม่ต้องห่วงอีกสามเดือนหายหัวแน่นอนเดี๋ยวก็กลับมาอีกไปไปมามาเป็น christian พเนจร ถ้ามีชื่อเสียงแบบไหน ท่านมีชื่อเสียงแบบไหนที่ทำให้พระเจ้าขอบคุณทำให้ผู้นำขอบคุณสำหรับชีวิตของท่านในพระเจ้าได้หรือเปล่า หรือชื่อเสียงท่านนั้นนะครับมันเต็มไปด้วยเรื่องที่น่าตำหนิจริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับหมายว่าไงครับเปาโลกำลังสอนตอนนี้นะครับบอกว่าทุกคนในคริสตจักรนะครับควรจะเป็นคนและสิ่งที่ผมได้ยินเมื่อวานนะครับในงานที่เป็นทำไลฟ์นี่นะครับผมเห็นเลยว่า christian ในในคริสตจักรนี้นะครับส่วนมากเลยนะครับเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็มีความรักให้ทุกคนบอกเลยว่าอบอุ่นหมดเลย มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะผมไม่สามารถไปทักทุกคนได้มันหมายว่ามันเกิดขึ้นมาในใจของพี่น้องในใจจริงๆที่รู้ว่าเราต้องเราต้องไม่เป็นแพะ แพะนี่ครับจะไม่ต้อนรับแขกแปลกหน้าตัวใครตัวมันน้ำก็ไม่ให้อะไรก็ไม่สนใจแต่แกะนี่นะครับจะต้อนรับแขกแปลกหน้า พี่น้องประเด็นทีนะท่านจะเป็นยังไงก็ตามนะครับไม่มีใคร สิ่งในระบบการทำ เอช อาร์ ในในบริษัทใหญ่นะครับเขาจะมีการประเมินแบบหนึ่งเขาเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศา เขาเรียกว่า เอช อาร์ สามร้อยหกสิบองศาก็คือการให้หัวหน้างานคนข้างบนโฟร์ครับ ข้างบนข้างบนนะครับคนข้างล่างคนซ้ายคนขวาคนรอบๆตัวเขานี่นะครับประเมินคนนี้ซิว่าคนนี้เป็นคนยังไง ถ้าวันนี้นะครับมีการประเมินจริงๆนะครับคนที่อยู่รอบตัวท่านสักสิบคนมาเขียนประเมินเกี่ยวกับตัวท่านแบบไม่ไบแอสนี่นะครับเขาจะเขียนว่ายังไง เขาจะเขียนว่ายังไงเช่นนะครับอ่าเขียนถึงถึงพี่ป๊อปนี่นะฮะพี่ป๊อปก็อาจจะแบบตลกทุกคนเขียนตลกเลยแปดคน นะครับนิสัยดี อีกแปดคน รอ ไม่ระบุหรือว่าประเมินเขาจะประเมินท่านว่าท่านเป็นคนยังไงพี่น้องเข้าใจไหมครับมันไม่สำคัญหรอกครับว่าเราทำถูกหรือทำผิดพี่น้องเข้าใจไหมแต่ชื่อเสียงของเรานี่นะครับมันประจักษ์แก่ตาคนรอบๆจริงๆพี่น้องจริงจริงไหมฮะ ชื่อเสียงเรานี่นะครับมันมันกระชอนกระจายไปทั่วจริงๆหมายว่าตอนนี้นะครับพอเปาโลเนี่ยนึกถึง christian กลุ่มนี้ในเมืองเทสโลนิกาทีไรนะครับเขารู้สึก ต้องขอบคุณพระเจ้าอ่ะ พี่น้องเอเมนไหมครับเป็นคนที่ยืนหยัดไม่เคยหายไปเลย มีงานนะครับไม่ไม่เคยเกี่ยงเบา หนักเบาเลยมาช่วยตลอดเป็นคนสัตย์ซื่อเป็นคนพึ่งพาได้เป็นคนที่มีความฉลาดจากพระเจ้าเป็นคนที่มีร้องเพลงได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งนะครับอย่างอย่างเช่นเลยนะครับถ้าถ้าพูดถึงเอกเอกเตยนี่นะครับเรื่องเรื่องหนึ่งเลยที่ชัดเจนเลยนะครับบ้านไกลยังไงก็มา แค่แค่คนเห็นว่าเขาบ้านอยู่ตรงนี้ <laughs> ต้องเคยไป อีกอีกนิดนึงก็สุพรรณแล้วนะฮะเอ่อแล้วแล้วมันมีช่วงที่เขาไม่มีรถนี่นะครับเขาก็ยังทุ่มเทในการมารับใช้พระเจ้าเขาไม่เคยบ่นไม่เคย ไม่เคยอะไรเลยนะครับไม่เคยมาแบบ เอ่อ request อะไรเขาเขาเขารู้เขามีหน้าที่อะไรนะครับเขาก็มาตลอดเขามีชื่อเสียงด้านนี้เรื่องของการบ้านไกลแล้วก็มาโบสถ์นะครับหมายว่าไงฮะแต่พี่น้องฟังดีนะครับพี่น้องพี่น้องแต่ละคนพี่น้องเวลาเราไปดูนะครับพระคัมภีร์บอกว่าตอนที่ดาวิดเนี่ยนะครับมีทหารเอก มีทหารสามคนนะครับทุกคนมีชื่อเสียงของเขาหมดเลย คนนี้มีชื่อเสียงในการปาหอกไปทะลุคนหนึ่งร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนนี้มีจับดาบจนแข็งติดมือต่อสู้ทุกคนนี้นะครับมีชื่อเสียงดีมากเลยแล้วบางทีมีการเปรียบเทียบด้วยนะครับบางคนมีชื่อเสียงมากกว่าอีกคนหนึ่ง พี่น้องว่าจริงไหมนะครับถ้าวันนี้นะครับถ้าถ้าพูดถึงบางคนนะครับหรือว่าขึ้นมาในใจผมเนี่ยมันจะมีบางคนที่มันฉายแสงโดดเด่นมาแล้วเขามีความรับผิดชอบฝากอะไรไปก็เสร็จทำอะไรก็ทำนี่นะครับแต่เราไม่ได้มาวัดกันเรื่องความชอบธรรมเรื่องนี้นะครับแต่ประเด็นก็คือว่า christian โครินธ์นี่นะครับพอพูดมาทีไรนะครับเป็น christian ที่เต็มไปด้วยปัญหา ซึ่งซึ่งเอาจริงๆนะครับในบทผมไม่ค่อยเห็นน้อยมาก ไม่ค่อยมีใครเป็นคนน่ารักมากรักรับใช้พระเจ้าเป็นคนติดตามพระเยซูเด็กๆก็น่ารักรับใช้ใช่ไหมครับ นะครับตีคาฮองร้องเพลงนี้นะครับเป็นเด็กที่น่ารักในพระเจ้ามากเลยเรียนก็เก่งขึ้นนี่นะครับเห็นผมเห็นผมเอาจริงๆนะครับผมมองกลับไปนะครับเอาบางทีเนี่ยเป็นศิษยาภิบาลก็มีโมเมนต์แบบ โดนด่าก็ท้อใจนิดหน่อยอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยเยอะนะครับผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ประเด็นก็คือว่า แต่แต่พอมองพอมาพอมาในกลุ่มแคร์เนี่ยนะครับมาเจอพี่น้องเนี่ยครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึก พระเจ้าดีจริงๆเลยพระเจ้าส่งคนที่น่ารักมา รับใช้ด้วยกันอย่างมากมายนะครับก็ผมก็อยากหนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าวันนี้เราเลือกได้พี่น้องใครอยากเป็น christian ที่ใครมองชีวิตท่านก็รู้สึกขอบคุณมั้งฮะ ขอบคุณไหมฮะใครรู้จักเรื่องไม่ร้อนไม่เย็นมั้งฮะผมเคยสอนหลายทีแล้วนะครับ christian นี้นะครับน้องแองจี้น่าจะเคยได้ยินคริสตจักรเมืองลาวดีเซียนะครับไม่ร้อนไม่เย็นนะครับ ในคนส่วนมากผมไม่เคยหลงหายด้วยพระคัมภีร์ตอนนี้ที่ผมไม่เข้าใจด้วยนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ติดตามพระเจ้าจริงจัง ผมก็ควรจะ หลงหายไปเลย <laughs> ผมว่ามีช่วงหนึ่งนะครับก็หลงหายไปเลยนะครับเพราะว่าไม่ร้อนไม่เย็นเป็นแค่อุ่นๆเลยนะครับเราจะคายเจ้าทิ้งผมบอกเอออย่างนี้ก็ไม่ร้อนก็ต้องเย็นไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ความจริงไม่ใช่เลยนะครับ christian เมืองลาวดีเซียนี่นะครับเป็นเมืองแห่งการเมืองธนาคารนะครับเมืองค้าขายแล้วก็เป็นเมืองที่อยู่ไม่อยู่ติดภูเขาไม่อยู่ติดแหล่งน้ำแต่อยู่ตรงถนนการค้าขายของโรมัน เพราะฉะนั้นเมืองนี้ไม่มีแหล่งน้ำ นะครับเขาก็เลยต้องต่อท่อน้ำนะครับหกไมล์กับสิบ สิบห้ากิโลเมตรสิบห้ากิโลเมตรจากเมืองโคโลสีนะครับโคโลไซแล้วก็อีกหกกิโลเมตรกว่าเนี่ยจากเมืองฮิลาโปลิสนะครับเมืองฮิลาโปลิสเนี่ยเป็นเมืองน้ำแร่เมืองน้ำร้อน คือไปจุ่มตัวแล้วก็แบบสปา น้ำแร่แล้วมันก็รู้สึกแบบชื่นใจอะนะครับมันรักษาโรคคนหายน้ำร้อนที่เมืองฮิลาโปลิสนะครับมี มีมีคุณภาพในการรักษาให้คนหายโรค นะครับส่วนโคโลไซเนี่ยเป็นน้ำจากภูเขาเหมือนมองเฟลอ ผมเคยไปอยู่บนภูเขาแอลป์นะครับ แล้วผมไปกินน้ำที่มันต่อมาจากน้ำแข็งเนี่ยนะครับโอ้โหมันแบบ มันอร่อยมากเลยนะครับเหมือนเปิดก๊อกน้ำกินนี่กินไม่ยั้งเลยนะครับใส่ขวดต่างหากโอ้โหมันมันสดชื่นมากนะครับมันเป็นน้ำแร่ที่คุณภาพดีมากหมายว่าไงฮะน้ำนี่นะครับที่มาจากเมืองโคโลไซคือน้ำเย็น ที่ทำให้คนชื่นใจ แต่พอมันเดินทางหกกิโลเมตรสิบห้ากิโลเมตรมาถึงถึงเมืองลาวดีเซียนี่นะครับมันไปกลายเป็นน้ำอุ่น ที่ไม่มีไม่ไม่ทำให้ใครชื่นใจและไม่รักษาใครเลย ยังไม่พอนี่นะครับ พอน้ำที่มีแร่ธาตุนี่นะครับพอกินเข้าไปนี่นะครับมันเกิดความรู้สึกคนสมัยก่อนไม่เข้าใจว่ามันคือแร่อะไรพอกินรู้สึกว่ามันเป็นพิษอ่ะ พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเราจะถุยทิ้งเพราะว่ามันรู้สึกเป็นพิษ ไม่ต้องฟังดีพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึง christian ที่ร่ำรวยมากๆคือลาวดีเซีย แต่ไม่เคยเป็นประโยชน์กับใครเลย เป็น christian วัตถุนิยม ไม่เคยคิดจะเป็นพรกับใครเลยหมายว่า christian เหล่านี้นะครับลาวดีเซียรวยขนาดว่าแผ่นดินแผ่นดินไหวนี่นะครับเมืองพังนะครับเขาไม่สนใจบอกไม่ต้องไม่ต้องมาช่วยผมผมมีเงินเยอะ ไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องสนใจใครนะครับเพราะว่าก็จะสร้างเมืองใหม่เองแต่ว่าชีวิตนี่นะครับไม่เคย ไม่เคยรักษาใครอย่างน้ำร้อนและไม่เคยทำให้ใครชื่นใจเหมือนน้ำเย็น แต่พอคนไปอยู่ใกล้ๆนะครับชิมจะรู้สึกเป็นพิษ คุยทีไรนะครับรู้สึกแบบจิตวิญญาณตกต่ำคือมันเพราะเพราะน้ำที่อุ่นที่มันเป็นน้ำแร่เนี่ยมันจะมีรสชาติที่มันกินไม่ได้ มันจะมีรสชาติเหมือนกับนั่นก็ต้องไปทำอะไรสักอย่างผมไม่รู้แต่ว่าประเด็นก็คือว่าพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเราจะถุยเจ้าจากปากในภาษาเดิมแปลว่ากินแล้วรู้สึกขยะแขยง หมายว่าไงครับพี่น้องเราเราต้องเป็น christian ไม่ร้อนก็เย็นก็คือต้องมีประโยชน์ในทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ร้อนรนแล้วก็เย็นไปเลยไม่ใช่นี่คือการตีความพระคัมภีร์ผิดๆแบบไม่เข้าใจพระวจนะพระเจ้านะครับผมก็เลยหนุนน้ำใจว่านะครับเราต้องเป็น christian ที่ทำให้คนเกิดใจขอบพระคุณพระเจ้าเห็นที่ไรนะครับมาเจอเตยมานะครับเตยนี่ก็แบบสมมติไปต้อนรับนะครับใครมาสวัสดีค่ะ พี่เป็นยังไงบ้างคะ ครับยิงฟันขาวๆของนางนะครับให้ให้กับคนมาคนรู้สึกโอ้ประทับใจพี่เตยจังเลยค่ะมาโบสถ์นะครับใครมาเจอใครมาเจอเอ่อเด็กที่ขึ้นไปร้องเพลงข้างบนนะครับโอ้โหนี่เด็กอายุกี่ขวบเนี่ยขึ้นไปร้องเพลงเก่งจังเลยตีคาฮองได้มีจังหวะดีมากเลยอะไรอย่างนี้นะครับรู้สึกขอบคุณพระเจ้าโอ้โหนี่ถ้าลูกฉันมาโบสถ์นี่มันคงเขาคงดีอย่างนี้เลยนะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับพี่น้องเอเมนไหมครับเราเราเราต้องเป็นคนที่ใครนะครับใครมานี่นะครับเหมือนพวกฝูงปิรันย่า ถ้ามีดีเทคว่าหน้าใหม่คนนี้หน้าใหม่ฮะเหมือนฝูงปิรันย่าพุ่งเข้าไปทักทายสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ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 ครับสวัสดี <laughs> เหมือนฝูงปิรันย่าพุ่งเข้าไปเพื่อสวัสดีคนมาใหม่พี่น้องเอเมนไหมครับ ท่านต้องแล้วรอยยิ้มท่านนิดเดียวนะครับพี่น้องสังเกตไหมหลายคนมานี่นะครับ สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจที่เขาพูดมาเมื่อวานนะครับเรื่องเดียวเลยนะครับมีคนมาทักเขาอ่ะ มันจะยากอะไรพี่น้องว่าจริงไหม เห็นใครหน้าใหม่หรือหน้าไม่คุ้นนะครับหรือว่าหน้าใหม่นี่ไม่ใช่ว่าไปทำจมูกมาใหม่นะฮะ หน้าใหม่สวยจังเลยค่ะหน้าใหม่ไม่ใช่นะฮะหน้าใหม่มาโบสถ์ไม่รู้จักหรือยังไม่ชินเนี่ยอาจจะมาครั้งแรกครั้งสองครั้งสามนี่นะครับพี่น้องไม่ต้องรอให้ศิษยาภิบาลบอกว่าคุณช่วยไปคุยกับเขาหน่อย พี่น้องต้องอะไรเหมือนฝูงปิรันย่า เหมือนมีมีชิ้นเนื้อตกไปในน้ำน่ะทุกคนกูเข้ามานะครับเขาต้องตกใจเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้าน้องคนนี้ก็มาสวัสดีเฮ้ยคนนี้ก็สวัสดี งงไปหมดเลยอย่างนี้นะครับพี่น้องเอเมนไหมครับพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ